กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผม Zhevass นะครับ เย่ <laughs> แล้วก็ Limbo นะครับ แม่หยุด ช่วงพักวันหยุดนะครับ ผมก็ไปเล่น Game ออนไลน์กับน้องๆกับ คนอื่นนะครับ ไม่ได้มาเล่นออฟไลน์เลย <laughs> โอเค เล่นที่บ้านนะครับ ขอแค่ว่าเน็ตพอ on stream ได้ก็พอนะครับ อนาถหรือเปล่าแม่ แต่ถ้าจะให้เล่นออนไลน์เลยนี่คงจะไม่ไหว <laughs> เน็ตแม่งความเร็วแค่512เองนะครับ เน็ตมือถือ โอเคครับ ก็มาอีกตรงวงล้อพิฆาตแมวอีกแล้ว ผมนี่ เล่นไปพูดไปด้วยก็เลยไม่ทันคิดนะครับ ว่าแม่งทำยังไงมันถึงจะผ่าน จะเกาะทำไมเล่า เฮ้ย นี่ดูสิ อึบ อึบ แจมแมว แจมแมว แจมแมวนะครับ แม่ก็ได้คำแนะนำจากน้องๆนี่แหละนะครับ แล้วทำไงต่อได้ไอ้ลูกล้อพิฆาตแมวแล้ว กล่องนี่ล่ะ ผมต้องเอากล่องลงไปแน่นอนเลย เพราะว่ามีประตูไอ้นี่กั้นอยู่ ว่าแต่จะทำยังไงวะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ แต่มันเป็นวงกลมอ่ะ อะไรวะ ถ้าอย่างนี้ล่ะ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เอ้ยเกือบแม่งได้เฉยเลยนะครับ มั่วสัสๆได้กล่องมาแล้วทำไงต่อ นี่อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ครับ ขึ้นไปดูก่อน เอ๊บ เอ๊บ อือฮึ อ๋อ ฟันเฟียงนั่นเอง ไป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  อะไรไม่รู้นะครับ ก็ไปกับฟันเฟืองนั่นแหละ <laughs> โอเค แล้วไงต่อ อึ๊บ เกี่ยวกันไหม ไม่รู้นะครับ เอามาไว้ก่อน เออ เออ ไม่เป็นไร <laughs> หรือว่ากล่องทับหัวตายหาจะแล้ว นี่มีกล่องตั้ง2กล่องแล้วไงต่อ อ๋อ เดี๋ยว นี่ มีบทเรียนนะครับ จะลากต้องลาก อึ๊บ เยี่ยม อึ๊บ เฮ้ย แจมแมวไปสิ อือหือ ไหนไฟมันสปาร์กงั้นนะ เอ้ย ยังไงวะเนี่ย กลับมาคืนก่อนได้ไหม กลับมาได้ไหม เออ <laughs> ไฟยอด รู้สึกเราจะต้องแกว่งมันก่อนนะครับ อืบ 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 เอ้ย เอ้ย เยี่ยม ถึงด้วยแฮะ อืบ อืบเอ้ย เย่เราไปไงต่อวะ เกือบแม่ง เอ้ย แม่งมึงดันฟันเฟืองได้ด้วยหรือวะ เออ เออ นี่มึงหมุนทั้งโรงงานทั้งโลกนี้เลยเลยเนี่ย เราก็จะไปทางไหนอะ มันหมุนมาทางนี้ โอ้แม่งมืดตึ๊บเลย ทางนี้หรือเปล่า เฮ้ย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  ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคยืนได้ มึง super free running อยู่แล้ว นี่เปล่าวะ นี่อะไร อ๋อ ประตู อีกแล้ว ดึงไม่ไป อ๋อ นี่ถ้าเป็นสะพานมันต้องประมาณนี้ ได้ปะวะ น่าจะได้นะ ฟรีซโอ้ยมึงอย่าไหลสิ ฟรีซ เยี่ยม ปึ๊บไม่ถึงแม่งเอ้ย ต้องดื้อไปอีกนะครับ เถอะไปอีก เฮ้ย ฟรีซ แม่งไกลบันไดเกินไปนะครับผม ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเรามาทำการเทสก่อนแม่งกระโดดถึงบันไดหรือเปล่า เฮ้บ โอเคถึงลงไป ที่เราจะทำก็คือ เฮ้ยเอามึงไม่โดดเรา เห็นกรรมเอาใหม่ เฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ต้องค่อยๆเหรอ อึ๊บ ไปเย่ <laughs> แมมแจมอันนี้อะไรอีก อะไรอีกวะ เฮ้ยรู้แล้วแต่อาจจะสายเกินไป ปึ๊บ ไม่สายเกินไปฮะ เฮ้ยอย่าลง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 เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเยี่ยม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 เอาไฟช็อต กำ โอ้โหลืมดูเลยแม่งเอ้ย ต้องไปตามกล่องนะครับผมเอ๊บ เอ๊บขึ้นเฮ้ยเกาะขึ้น มันมีไฟช็อตนี่เอง เอาแล้วมึงปล่อยมือทำไมอ่ะ วันที่แล้วมึงปล่อยมือทำไมไม่รู้ เย่ ลงมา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 กล่องมากล่องมากล่องมา ลงสีกล่องเร็ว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  โอ้ลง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 เยี่ยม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 ขึ้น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  ไปต่อไปต่อ ต่อไปต่อ เฮ้ย <laughs> แจ่มแมวนะครับโอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ สไลด์ลงไปสโลว์โอเคแล้วไงต่อ แล้วไงต่อครัชอันนี้อะไรลูกกลมๆแล้วมีกล่องอยู่ข้างบน แล้วก็มีเลเวอร์ ว่าแม่งหมุนอีกแล้วนั่นไง กล่องก็จะร่วงลงมาครับทับเราตายไม่ทับ ดันดันยูยู <laughs> ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยว ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว โอ้โห สงสัยต้องคิดแล้วแหละ ยังไงวะ เดี๋ยว หรือเราต้องยืนบนกล่องแล้วก็กระโดด ข้ามไอ้ลูกกลมๆนั่น น่าจะใช่ เป็นทฤษฎีสมคบคิดที่น่าเชื่อถือ หรือเปล่า มั่วสัสๆเลย โอเคมามึงมา เฮ้ย ไม่ใช่แล้วทำยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว ยังไงวะ ยังไงวะยังไงวะคิดไม่ออกนะครับผม หรือตั้งกล่องขึ้นให้สูงแล้วเราก็กระโดดข้าม ไม่รู้นะครับ รอประตูมันเปิดแล้วเราโดดข้ามนะไม่สิประตูมันจะปิดนี่หว่า เฮ้ยใช่แจมแมวอย่างนี้นี่เองโอ้โหแม่งจุดใต้ตำต่อนะครับแม่งมืดตึ๊บเลยอะไรผีเสื้อ ผีเสื้อเย่ ฟันเฟืองอีกแล้ว อ้าวผมออกมาจากโรงงานอีกแล้ว น้องสาว อ้าว โอ้ยน้องอยู่ข้างหน้าแท้ๆ อะไรของมึงเนี่ย กำ ปึ๊บ ขึ้น แม่งแล้วไปไหนล่ะทีนี้ Slowly slow motion วิ่งไปวิ่ง มีแสงเว้ย แล้วก็ต้องกลับไปทางเดิมนะครับแม่งเอ้ย มึงกระชากอย่างเอาอย่างนี้เลยเหรอ เอาแม่งเปลี่ยนไปแล้ว ปึ๊บ ไปไงล่ะเนี่ย เออเยี่ยมเออ เออ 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 เออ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  เฮ้ย เอออันนี้นี่ตัวแดก ปรสิต แต่ตอนนี้ป่าน้องสาวเรามาอ๋อเฮ้ย แม่งเปลี่ยนมาเป็นโรงงานอีกแล้วนะครับ เซ็งเป็ดเลยเอ้าแล้วมึงจะกระโดดข้ามทำเขืออะไรล่ะ เอาขึ้นอ่ะอีกแล้ว ใส่ต้องอย่างนี้ละมั้ง เอ๊บ เอ้ยเอ้ยโอเคโอเคเกตแล้วเกตแล้วแม่ง moonwalk เอ๊บ เอ๊บเยี่ยม ก็ต้องไปข้างหน้าต่อไปอยู่ดีนะครับผมแม่ง ชีวิตช่างน่าเศร้า โอเค บันได ต้องขึ้นบันไดชัวร์เลย เอ๊บ เยี่ยม อันนี้อะไรอ่ะ ไปไม่ได้ด้วย เลเวอร์ เดี๋ยวกลับ เยี่ยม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 เฮึบเยี่ยม นี่แหละที่ต้องการ ฮึบ โอเค โอเคครับ ไปได้สักทีแม่งเอ้ย อะไรอีกแล้วเนี่ย อะไรวะ เอาไปต่อได้ไหมเนี่ย ไปต่อไม่ได้ ยังไงวะ ชักงงๆแล้วนะ โอเค รู้สึกแล้วผมต้อง activate ไฟฟ้านี่ จำไม่ถูกเลยเนี่ย จับไว้ก่อนครับ เฮ้ย คราวนี้ถึงชัวร์ชัวร์เยี่ยมแจมแมว เวรกรรม ฮึบ ต้องเอารถมาไว้ทางนี้ก่อนนะครับแม่งมาใหม่แล้วคราวนี้เอารถมาวางไว้ตรงนี้แล้วเว้ยเอ้ย แจมไป <laughs> ไปยาวๆเลยหนูแม่งเห็นแต่ลูกตา ขึ้นดีวะเนี่ยขึ้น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  เอ้ย โอเคคิดถูกที่กระโดดขึ้นนะครับ โอ้โอ้มึงแรงแล้ว ปึ๊บ เอ้ย ยังไงอีกล่ะทีนี้ แม่งเอ้ย เอ้ย ทำยังไงวะ <laughs> ทำไงวะเนี่ย แม่งยังไกลแล้วจะทำไงเนี่ย ยังไงวะ เอ้ยไม่ถึง แม่งอย่างไกลเลยไม่มีทางอื่นแล้วนะครับผม มีแต่ทางนี้เท่านั้น วิ่งโสตาย เยี่ยม มีอะไรอีกไม่รู้อะไรเลยกูกดแล้วไปอย่างเดียวนะครับ เราเดินหน้าฆ่ามันเราต้องรอไฟก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ มีบันไดว่ะ แม่งมองไม่เห็นอะไรเลย มันมาแล้วเรียบร้อยหมอก เห็นแล้วบันไดรอจังหวะแบบ นี่แหละนี่แหละจังหวะมัน โอเค อึ๊บ มานี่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  ข้างล่างมีไฟฟ้าสปาร์กอยู่เพราะงั้นมึงลงไปก่อน แม่งเอ้ยมืดมองไม่เห็น โอเค เอา นี่ ค่อยๆไปอย่างนี้ก็เป็นโอเค มีอะไรอีกไม่รู้ว่ากูโดดข้ามกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถฆ่าเราได้นะครับแม่ง อะไรอีกล่ะทีนี้ ผมว่าผมเห็นเหมือนเลเซอร์ นั่นไง มานี่เลยกูรู้กูมีความคิดดีๆแล้ว มานี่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  ฮึบมานี่มานี่มานี่ นั่นแหละความคิดกู <laughs> ยิงแม่งให้พังเลย ฮึบ ทีนี้เราก็ ถ้ามีไอ้นี่อันเดียวผมก็ผ่านได้สบายสบาย ไปแล้วบ๊ายบาย แสงสว่าง ไก่ขัน กล่องสองกล่องอยู่ตรงนี้แล้วจะ ยังไงเอ่ย โอ้กาวิตี้ โอ้ ผมลอยขึ้นไปรู้ป่าวะไม่ลอย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แล้วมึงจะมาชิดกันทำเพื่อ มานี่อันนึง มึงอยู่นี่ อีกอันมึง อยู่ไหนดีวะ เฮ้ยเดี๋ยวกำ ไม่เป็นไร มาล แล้วมึงก็มานี่ให้ไวไม่ทัน มึงอยู่ตรงนี้แหละงั้นนะ โอเค สันนิษฐานผมมั่วนะ แล้วตรงนี้เกี่ยวกันไหม เกี่ยวกันไหมวะ เฮ้ยน่าจะเกี่ยวนะครับ แม่งมั่วได้ใจจริงๆ ไป โอเคแค่นี้ก็ขึ้นได้แล้วไป กี่โมงแล้ววะเนี่ย โอเค เอา แล้วไงอ่ะ แล้วยังไงวะ ต้องเอากล่องไปอีกอันหรือไงวะ นะครับเดี๋ยวผมลองมั่วดูอีกสัก แม่งไม่ได้แล้วแบบนี้ บันได ขึ้นบันไดได้ไหมได้ อ๋อ ไอ้ข้างบนมันจะเลื่อนขึ้น อ๋อ โอ้ เก็ต เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว หรือเปล่าวะ ผมก็มั่วอยู่ดีนั่นแหละ มานี่ <laughs> ไป ถึงไหมวะ ไม่ถึงแน่นอนแบบนี้แล้วทำยังไงวะเนี่ย แม่งโดดขึ้นกล่องแม่งเลยได้ไหมเนี่ย ไม่ลองไม่รู้นะครับ หวังว่าคงวิ่งไปทันนะ ไปแล้วเว้ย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  โดดขึ้นแม่งเลยอึ๊บโอเค ยาก โอ้ได้เอาใหม่เลยนะครับอ่ะโอเคครับก็ขอจบ part นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมแม่ลืมขอบคุณนะครับขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่รับชมรับฟังนะครับแม่ โอเคครับเจอกันใหม่ part หน้านะครับผมรู้สึกว่าแม่งยิ่งไปไกลยิ่งยากยิ่งงงนะครับโอเค bye bye สวัสดีครับเย่เย่เย่ฮ่าฮ่าฮ่า